สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆ คุณครูป้ากัน ห้องบริบาล2ห้องลีลาวดี วันนี้คุณครูป้ากันมีผู้ช่วยนะคะ คือพี่
ปลายฟ้าค่ะ
วันนี้มีพี่ปลายฟ้านะคะ มาเป็นผู้ช่วย วันนี้คุณครูป้ากันจะให้ทดลองวิทยาศาสตร์ การทำน้
น้ำฟู
ำฟูหรือน้ำระเบิดนะคะ วันนี้เราจะทำน้ำระเบิดกัน อุปกรณ์ของเราก็มี
หนึ่งน้ำเปล่า
1 น้ำเปล่า เก่งมากค่ะพี่ปลายฟ้า
สองสีผสมอาหาร
คุณครูป้ากันใช้สีอะไรบ้างวันนี้
สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน
แล้วก็ต่อไป
แก้ว
แก้วน้ำ ต่อไป
น้ำมันพืช
น้ำมันพืช แล้วก็
เช็ดชู่
กระดาษทิชชู่นะคะ และสิ่งที่เราลืมไม่ได้ก็คือเม็ด
เม็ด
ฟูนะคะ เม็ดฟูเราจะหาซื้อได้ที่ร้านยานะคะ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยดีกว่า เคลียร์พื้นที่นิดนึง พี่ปลายฟ้าเอาลงมาให้ป้ากันก่อน เก่งมากค่ะ ต่อไปคุณครูป้ากันจะเอาแก้วนะคะ เอาแก้ว มาตั้งไว้เลย นี่คุณครูป้ากันใส่เติมน้ำมาไว้แล้วนะคะ คุณครูป้ากันจะเติมน้ำมาไว้ครึ่งหนึ่งนะคะ
น้ำมันก็ใส่
ใช่ แล้วก็เติมน้ำไปครึ่งหนึ่ง ต่อไปก็เราเติมน้ำมันพืชนะคะ เราเติมน้ำมันพืชลงไป
สวยมาก
เห็นไหมคะ น้ำกับน้ำมันมันจะอยู่ด้วยกันไหม ไม่ เห็นไหมคะ มันแยกใช่ไหมคะ
มันแยกกัน
น้ำกับน้ำมันมันจะแยกกันนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เอาตั้งไว้ เห็นไหมคะ แก้วที่หนึ่ง คุณครูป้าการจะใส่สีนี้ดีกว่า สีอะไรคะ ให้ไปพี่ปลายฟ้าใส่สีน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวถือไว้ก่อน มี คุณครูป้ากันจะทำนะคะ มี แก้วที่หนึ่งเดี๋ยวจะให้สีอะไรคะ
นี่ น้ำเงินค่ะ
เปิดฝาเลย คุณครูป้ากันก็จะใส่สี แดง ใส่เลยลูก ไม่ต้องมากนะคะ โอเค
ผู้ขอได้อาเช็ดชู่
กระดาษทิชชู่ เอาขวด เอาสีไหมพี่กันมา โอเค เอ๊ะตอนนี้สีมันก็แยกอยู่ใช่ไหมคะ ดูซิดูซิ สีมันแยกจากน้ำมันตกลงมาอยู่ที่ไหนคะที่ก้นข้างล่างคือ อะไรคะเราใส่อะไรไว้ข้างล่าง
สี
น้ำใช่ไหม
ไอ้น้ำ
พอเราใส่สีลงไปสีมันก็จะตกลงมาอยู่ที่ น้ำแก้วที่3คุณครูป้ากันจะทำสีเขียวนะคะนี่คุณครูป้ากันได้ใส่เอาไว้เรียบร้อยแล้ว นี่มันก็จะแยกนะคะ น้ำอยู่ด้านล่างน้ำมันอยู่ชั้นบนนะคะพอเรา ใส่สีลงไป สีมันก็จะตกมาอยู่ที่ น้ำเปล่าที่อยู่ด้านล่างนะคะเอ๊ะแล้วถ้าเป็นแบบนี้มันจะระเบิดไหมพี่ปลายฟ้า
น้ำเปล่า
มันไม่ระเบิดนะคะเราต้องใส่อะไรคะพี่ปลายฟ้า ต้องใส่เม็ดอะไรแล้วนะ
เม็ดฟู
พี่ปลายฟ้าหยิบเม็ดฟูมาให้คุณครูป้ากันหน่อยโอเคเดี๋ยวเราจะใส่ เอ๊ะดูซิดูซิในกล่องมันจะมีกี่เม็ดนะ
หลายเม็ดเลย
น่า หลายเม็ดเลย โอ้นี่ไง เปิดยังไงนะเปิดยังไง
แกะ
เนี่ยแกะแล้ว อ๋อนี่ไง ว้าว มีหลายเม็ดมากเลยอ่ะเดี๋ยวให้พี่ปลายฟ้าใส่ในแก้วที่หนึ่งนะคะ อันนี้ให้พี่ปลายฟ้าใส่แก้วที่หนึ่ง
นี่นะ
ใส่ลงไปเลยต่อไปคุณครูป้ากันจะใส่ลงไปอีกหนึ่งสีแดง ต่อไปใส่สีเขียวอุ้ยพี่ปลายฟ้าดูสิคะเด็กๆดูสิ เด็กๆดูสิเกิดอะไรขึ้น อ้าวดูสิดูสิเกิดอะไรขึ้นดูสิ ดูสิคะ ดูสิดูสิเกิดอะไรขึ้นมันระเบิดหรือยังมันใกล้แล้วเห็นไหมคะ เห็นหรือยัง มันเกิดอะไรขึ้น ปุ๊บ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  มันกำลังจะอะไรพี่ปลายฟ้า
จับมันไม่ได้
มันกำลังจะอะไรคะ มันกำลังจะอะไร
ระเบิด
มันกำลังจะระเบิดแล้
แล้ว
ว มองมาใกล้ๆเลยเห็นไหมคะ
สวยมาก
สวยไหม
สวย
เห็นไหมคะเด็กๆมันกำลังจะระเบิด เด็กๆดูเลย เห็นไหมคะ ทั้งสามแก้วสีเขียวสีแดงแล้วก็สี
น้ำเงิน
สีน้ำเงินใช่ไหมคะสีฟ้านะคะแต่ตอนนี้ มันระเบิดแล้ว
เม็ดฟองเขาได้ใส่สอง
ใช่หรือว่าเราเพิ่มอีกนะคะ
ใช่ต้องเพิ่มเม็ด
ต้องเพิ่มเม็ดดูสิคะมันไม่ ระเบิดแล้วระเบิดระเบิดนิดเดียวสงสัยคุณครูป้ากัน การทดลองนี้มันระเบิดไม่เยอะ ลองใส่ดูไปอีกนิดนึงอ่ะใส่ ลงไป ก่อนอุ้ยเด็กๆดูสิมันระเบิดหรือยัง น้ำมันกำลังระเบิดแล้วสีฟ้าเห็นไหมคะเด็กๆเห็นไหม อ่ะสีแดงใส่สีแดงอ่ะเดี๋ยวป้ากันจะให้เด็กๆดูอีกครั้งหนึ่ง อ่ะดูสิคะ เห็นไหมคะเด็กๆว้าวตอนนี้น้ำกำลังระเบิดแล้ว เอาใส่สีนี้ด้วยอ่ะใส่ไปอีก1 เม็ด ถ้าเราจะให้ระเบิดแรงๆนะคะเราก็ใส่ลงไปเลย 2-3 เม็ดนะคะ มันไม่ได้เป็นอันตรายนะคะคุณพ่อคุณแม่เป็นการทดลองที่ง่ายๆให้เด็กๆได้ดูนะคะ ไม่มีอันตรายกับเด็กๆด้วยนะคะ
คือมาสีเหลือง
เห็นไหมคะอ๋อพี่ปลายฟ้าบอกว่ามาดูในสีฟ้าหน่อย เห็นไหมคะ
สวยมากค่ะ
ดูเลย นี่เห็นไหมคะ
ระเบิดมาก
มันจะเกิดระเบิดเห็นไหมคะมันจะคล้ายๆกับระเบิด
หอมอ่ะ
มันจะเป็นเหมือนลาวาเลยเห็นไหมคะ
หอมเหมือนไอ้นั่นเลย
หอมไหมคะ หอมเหมือนอะไรน้ำซ่าๆใช่ไหม
ใช่
วันนี้คุณครูป้าการแล้วก็
ปลายฟ้า
พี่ปลายฟ้า นะคะเรามาทำการทดลองให้เด็กๆได้ดูกันแล้ว เดี๋ยว คราวหน้า เราจะมีการทดลองแบบใหม่ แต่จะเป็นอะไรเราค่อยดูกัน
ค่อย กัน
เดี๋ยวคุณครูป้ากันจะบอกไปใหม่นะคะเห็นไหมคะวันนี้ น้ำระเบิ
ระเบิด
ด จบคลิปนี้แล้วคุณครูป้ากันก็ ขอรอยยิ้มเด็กๆหน่อย เด็กๆยิ้มให้ป้ากันหน่อยนะคะ บ๊ายบาย